อุ้ย เนี่ย มีแนวตักอยู่ก็หลุดได้ โอ้ย ครับ สวัสดีครับ ผม Konnaiphu ครับ ครับ วันนี้มาหาใส่เบ็ดคือเก่าครับ หาใส่เบ็ดใส่นั่นครับ ใส่เบ็ดนำห้วยนำอ่างกันครับ มื้อนี้มาค่ำแน่ครับ ครับ จนตะเว็นตกดินนะครับ ครับ ทางหลังครับ ครับ หาใส่แถวๆ นี้นะครับ แถวหม่องเคยมาใส่ครับ แถวป่าบัวแถวเนี่ยครับ นี่ครับ ป่าบัวครับ ใกล้ป่าบัวครับ นี่ครับ นี่นะครับ หม่องเว้น หม่องบริเวณที่ใส่ครับ ครับ นี่ครับ บริเวณใส่ครับ ด้านหลังครับ ครับ เสียงนกอีลุ่มครับ เสียงนกอีลุ่มฮ้องมาครับ นะครับ นะครับ เสียงนกอีลุ่มฮ้องทั้งนั้น ทั้งนั้นนะครับ นะครับ หม่องสิใส่ครับ ครับ หม่องเคยมาใส่นะครับ แบบนี้น้ำดันขึ้นมาข้างแน่ก็เลยว่า นะครับ น้ำดันมาทางป่าหญ้านะครับ ก็เลยต้องมาใส่ครับ ใส่ใหม่ครับ ครับ เสียงนกนกกำลังฮ้องอยู่ครับ ครับ อุปกรณ์ครับ เตรียมมาผู้เดียวครับมื้อนี้ มื้อนี้เอาเบ็ดมาสองชุดครับมื้อนี้ มื้อนี้ได้จิ้งหรีดมาเป็นเหยื่อครับมื้อนี้ครับ นี่ครับจิ้งหรีดครับ เดี๋ยวครับ ไปหาใส่เบ็ดก่อนครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับก่อนครับ สิมื้อครับ กินมื้อนี้ได้ไต้ไฟใส่อยู่แล้วครับมื้อนี้ครับ ครับ ชุดแรกก็หมดแล้วครับ หมดไปแล้วครับ ชุดหนึ่ง นี่หลังสุดท้ายครับของชุดแรกครับ นี่ครับ ใส่มานำนี่ครับ น้ำน้ำมานี่ครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ นะครับ ไปครับ ใส่ชุดสองต่อครับ ครับนี่ครับ ไปใส่ไปทางนี้ก็ครับ ไปขึ้นเมืองขึ้นคืนครับ ครับ ไปครับ ใส่เบ็ดก่อนครับนะครับ จุดสองครับ ครับ ใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับนะครับ หลังสุดท้ายครับ ชุดที่สองครับ 2 ทุ่มครึ่งพอดีครับ ชุดแรกก็ทุ่มครึ่งครับ ชุดสองก็ 2 ทุ่มครึ่งครับ ชุดละชั่วโมงกว่าครับ ครับ พักสักเมียกินน้ำกันครับ เดี๋ยวจะย่างเลาะคืนครับ ย่างเบ็ดคืนครับ แม่ครับ มันยังเบ็ดขึ้นกันครับ อันนี้ครับ กินน้ำแล้วครับ นี่ครับ หลังที่แรกครับ นี่ครับ ปลาดุกคอกครับ ปลาดุกคอก นี่ เห็นไหมครับ ปลาดุกคอก ตัวกำลังแดงอยู่ครับ เห็นหลายหมู่แล้วครับ แต่ตอนใส่มาเห็นหลาย สามสี่หมู่แล้วครับ นี่ครับ อีกหลังหนึ่งครับ ใส่มาเมื่อกี้ครับ ท่านได้ ท่านมีปลามากินหรอกครับ ครับ นะครับ ติดตัวแล้วครับ ตึงครับ นะ สองตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวปลากันครับ ตักกันครับ นี่ ได้แล้ว นี่ครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อน เดี๋ยวปลากันครับ ครับ เอาปลาใส่เหยื่อแล้วเป็นหลังต่อไปครับ นี่เหมือนเดิมครับ ไม่ติด ไม่มีปลา หมดยุงกัด ก็ไม่มี ก็ไม่ติด ก็เหมือนเดิม ไม่ติด ไม่ติด อันนี้เหยื่อหายนะครับ สด ครับ ใส่เหยื่อก่อนครับ นี่ก็บ่มีครับ โอ้ มาตั้งไกลท่านพออยู่ครับ ได้ตัวเดียวหนึ่ง มันก็บ่ถืกครับ เอา ตัวครับ ตัวแล้วครับ น่ะ ตัวนึง นี่ อ้าว เดี๋ยวสวิงตักก่อน ไปช่อน ช่อนน้อย จะปลาขี้เดือครับตัวนี้ หลังต่อไปครับ เอาปลาใส่แล้ว เอาปลาเราใส่เหยื่อแล้วก็หลังต่อไปครับ นี่เหยื่อหายครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อกันครับ นี่ก็บ่หลอนครับ โอ้ จีจีจี นี่ก็บ่ถืก โอ้ ยังมาไกล ท่านได้พ้ออยู่ครับนะ ได้มาแล้วสองตัว หาตัวที่สามครับ ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หก ปลายัง ไอช่อนครับ ไอช่อน เดี๋ยวหน้าตักกันครับ ประมาทบ่ได้ มีหน้าตักอยู่ อุ้ย เนี่ย มีหน้าตักอยู่ก็หลุดได้ โอ้ย นี่ นี่ครับ นี่ก็ตุนขนาดเดียวกันครับ ปลาก็ได้ ท่านมีตัวใหญ่ ท่านมีตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวเอาปลากันครับนะ ครับ ไปครับ ไปเนี่ย ไปเมืองหลังต่อไปครับ ใส่ เอาปลาใส่เหยื่อไว้ แล้วก็ไปหลังต่อไปครับ นะครับ นี่นอนครับ เดี๋ยวอีกนะครับ อีกไหม มีอีกไหม ไม่ถูก ไม่โดน ตัวที่สี่มาไหม ยังไม่มา โอ้ โอ้ นะครับ ตัวที่สี่ครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวตักก่อนครับ ประมาทบ่ได้ นี่ นี่ครับปลา เนี่ยตัวน้อยๆครับ ปลาขัดปลาโดดครับ ตัวใหญ่ท่านได้มีครับ ท่านได้อยู่ครับ เดี๋ยวเอาปลากันครับ ดูไปเรื่อยๆครับ ดูไปเรื่อยๆ นี่ครับ มาแล้วครับ ตัวที่ห้าครับ แต้มที่ห้ามาแล้ว สวิงตักก่อนครับ นี่เข้ามาแล้ว ไหนล่ะ เดี๋ยวปลากันครับ อันนี้ครับ ตัวน้อยๆ แต่ตัวเล็กๆ แต่ปลาซึ่งปลาขี้ดื้อครับเนี่ย ตัวน้อยนะ เอาปลากันครับ ตัวที่เจ็ด เจ็ดมาแล้ว อุ้ย เจ็ด หมดไปแล้วครับ ชุดแรก ได้เจ็ดตัวครับ ชุดแรก ไปชุดต่อไปครับ โอ้ ชุดแรกก็ร่อนแล้วครับ ใส่เหยื่อกันครับ นะครับ ชุดที่สองตัวแรกครับ ผมจะพอนี่ครับ เดี๋ยวครับ เอาปลากันครับ ครับ ตัวต่อไปครับ เดี๋ยวครับ มันจะหลุดครับ มาตั้งไกลยังบ่ทันได้พ้ออยู่ครับ เนี่ยครับ หลังนี้ก็หมูบแล้วครับ จะสิมียังอยู่บ่ครับ เดี๋ยวเรามึงกันครับ ครับ มึงหมดทุกหลังแล้วครับ นี่ครับ หลังสุดท้ายครับ ชุดที่สองครับ <coughs> ชุดที่สองได้สี่ตัวครับ เออ ห้าตัวครับ ชุดที่สองได้ห้าตัว ชุดแรกได้สาม ได้เจ็ดตัว ทั้งหมด 12 ตัวครับ นี่ครับ ไปทำเมียกินข้าวกินน้ำครับ เดี๋ยวเรามามึงใหม่รอบต่อไปครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลารอบใส่แล้วก็เรามึง เราคืนครับนะครับ มึงเบ็ดคืนครับ ได้ 12 ตัวครับ นะครับ กินข้าวกินน้ำครับ ถ้ากินข้าวกินน้ำแล้วก็ให้มึงรอบต่อไปครับ ครับ สามีกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิไปมึงเบ็ดต่ออีกกันครับ นี่ครับ ไปครับ ไปมึงเบ็ดครับ ครับ ขังปลา ปลาขังไว้นี่ครับ โอ้ ตัวนี้ตายแล้วครับ ปากเลยปะ ตายสองตัวแล้ว นกอีลุ่มยังฮ้องอยู่เก่าอยู่ครับ อีลุ่มตัวนี้ นกอีลุ่มตัวนี้ฮ้องอยู่คือเก่าอยู่ เดี๋ยวก็ยังฮ้องอยู่ ฮ้องหาคู่อยู่ ฮ้องใส่คู่ทันได้ โอ้ นี่ครับ หลังแรกครับ แรกไม่มี ไม่ถูก ไม่โดน หลังที่สอง โอ้ เอาละครับ ใส่เหยื่อครับนะครับ นี่ครับ มาตั้งไกล ชุดแรกนะครับ หัวตะพอตัวนะครับ เดี๋ยวก็เอาก่อนครับ มันจูดครับ หลังนี้ก็เคยถืกแล้วครับ ถืกไปเมื่อหัน รอบเมื่อหันครับ เดี๋ยวครับ เอาก่อนครับ ครับ หลังนึงครับ หมูบแล้วครับ จักสิอยู่บ่อยู่ครับ จักสิอยู่บ่อยู่ครับ เดี๋ยวมึงกันครับ มึงปลาลูกคอกครับ ครับ ปลาลูกคอกเนาะ หมู่น้อยครับ คอกหมู่หนึ่งครับ หมู่ใหญ่ๆ ครับ แดง หัวตะออกครับ หัวตะ มันจะเป็นแดงๆ น้อยๆ อยู่ครับ ครับ เป็นหลังหนึ่ง มาไกลบ่ทันได้อีกอยู่ครับ มาไกลแล้วยังบ่ทันได้อีกอยู่ เอาบ่กินเบ็ดนะครับมื้อนี้ เนี่ยก็ดีอยู่นะ นี่มันก็บ่ถืก เนี่ยก็ดิ้นอยู่ อ่ะ นี่ก็หล่อนแล้วครับ ถ้าใส่เบ็ด ใส่เหยื่อครับ นี่ก็บ่ถืก บ่ถืก ผ่านมาก็บ่ถืกครับ นี่ครับ มาตั้งไกลหัวตะคอนนะครับ เดี๋ยวเอากันเถอะครับ มัน เดี๋ยวปลาสิหลุดครับ มึงเบ็ดหมด มึงเบ็ดหมดทุกหลังแล้วครับนี่ครับ หลังสุดท้ายครับ รอบนี้ได้สามตัวครับ ปลาก็ได้ แต่ก็ตัวงามแน่อยู่ดอกครับ มาถึงตัวใหญ่หลายก็บ่ตัวน้อยปานนั้น ครับ นั่งพักถ้ามีกันครับ แถวนี้ก็ละ บ่ได้ย่างขึ้นดอก ปลากระบอนดีเลยครับ มันบ่กินเบ็ดนะครับ บอนนึกว่า เขาต้องเป็นบอนนี่ดีครับ มันกินเบ็ดนะ ครับ ไปนั่งซับกันครับ ครับ อันนี้สิ มึงเบ็ดขึ้นครับ มันนะครับ มึงเราเบ็ด มึงเราเบ็ดขึ้นครับ มันนะครับ ตอนแรกอะ มึงเบ็ดมา ยังบ่ทันเราขึ้นครับ นี่เราขึ้นอยู่ครับ เราขึ้นแล้วก็ก่อนครับ มันครับ ไปครับ มึงเบ็ดครับ มันนี่ครับ นี่ครับ หลังแรกครับ หล่นอีกแล้วครับ เดี๋ยวใส่เบ็ด ใส่เหยื่อกันครับ ตัวนี้ครับ ตัวหนึ่งครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกของเรากลับครับ แล้วก็ปลากันครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเอากันครับ นี่ครับ ปลาที่ได้ครับ สองรอบ สามรอบได้ 10 กว่าตัวแล้วครับ รอบแรก 10 กว่าตัวอยู่ครับ ครับ ไปมึงเบ็ดอีกรอบครับ มึงอีกรอบแล้วก็ไปกู้ครับ ครับ ไปครับ ครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ไม่มีอะไร ที่สอง รอลุ้นกันครับ ครับ เบิ่งไปเลยครับ เบิ่งไปเลยครับ เดี๋ยวจะมาสรุปผลทีหลังครับ ขอเบิ่งเบ็ดครับ ขอเบิ่งเบ็ดไปเรื่อยๆ กันครับ ให้หมดตัวหลังแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปผลทีหลังครับ
นี่ครับปลาทั้งหมดครับ ปลาได้ทั้งแต่เมื่อคืนครับ เมื่อคืนกับฮอดมื้อเช้านี่ครับ
ครับ แค่นี้แหละครับ